สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะมา ดูแลวัวนะคะ บำรุงวัวนะคะ ก็เจ้าตัวนี้เขาจะค่อนข้างที่จะผอมนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ผอมเยอะ แต่ว่าเราก็จะบำรุงไปหน่อยพอดียา ควายตาพารามนะคะ ก็เหลืออยู่นะคะ ก็อัตราผสมนะคะ ที่เราจะใช้เนาะ อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าควายถ้าวัวควายตัวโตนะคะ ก็จะใช้ที่หนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำประมาณหนึ่งแก้วนะคะ ก็อันนี้เตรียมน้ำมาเรียบร้อย ถ้าท่านไหนที่วัวกรอกยากนะคะ ก็จะใช้อาจจะใช้วิธีการผสมกับรำหรือหัวอาหารให้ก็ได้ แต่ที่ข้อก็คือจะใช้ขวดแบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่ไม่คล่องหรือว่ายังไม่มีความชำนาญในการกรอกนะคะ ก็ควรที่จะใช้ขวดพลาสติกที่เป็นหัวแบบเรียวๆแบบนี้นะคะ เรียวๆยาวแบบนี้ อ่าซึ่งมันจะทำให้ง่ายต่อการกรอกเข้าไป ในกระพุ้งแก้มวัวนะคะ แต่ถ้าใช้ขวดแก้วก็ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือวัวจะถ้าเราเอาเข้าไปตรงกลางเนี่ยวัวเขาจะกัดแล้วก็ทำให้ขวดแก้วแตกได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะผสมยาก่อนนะคะ อ่าซึ่ง เอ่อ การกรอกยานี้นะคะ ก็จะใช้วิธีการ ใช้ระยะการการกรอกนะคะ ก็สามวันต่อหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าวัวตัวไหนที่ไม่สบายนะคะ ก็กรอกทุกวันนะคะ ติดต่อกันเจ็ดวันนะคะ ถ้าลูกวัวก็สามวันต่อครั้ง ลูกวัวก็จะลดปริมาณของตัวยาลงก็จะเป็นครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าวัวตัวโตก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมแล้วก็ นี่ค่ะเขย่าให้ ให้ ยาเข้ากับน้ำนะคะ แล้วเราก็กรอกนะคะ วิธีการกรอก ก็ ขึ้นอยู่กับทักษะแต่ละบุคคลนะคะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ บางคนก็จะใช้วิธีการคลุก อ่าคลุกยากับตัว อาหารเหลวหรืออาหารข้นหรือพวกรำต่างๆนะคะ แต่ที่ข้อก็จะใช้วิธีการกรอกโดยใช้ขวดแบบนี้นะคะ อ่าวิธีการกรอกง่ายๆเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวยายยายยายมานี่ก่อนยายก่อน เดี๋ยว อ่าเนี่ยนะคะ เราจะไม่กรอกเข้าตรงกลางแบบนี้นะคะ จะใช้วิธีการกรอกเข้ากระพุ้งแก้มแบบนี้นะคะ ยัดเข้าไปแบบนี้นะคะอ่าดึงดึงสายสะพายขึ้นแบบนี้นิดนึง อ่ายัดเข้าไปเดี๋ยววัวเขาจะกลืนเองนะคะ อย่าเอาเข้าไปตรงกลางนะคะ ถ้าเอาเข้าไปตรงกลางเนี่ยวัวเขามีโอกาสที่จะกัดขวดนะคะ กัดขวดแล้วก็ขวดแตกแล้วก็จะเป็นแผลได้นะคะ ก็จะกรอกถ้าวัวตัวไหนที่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ ที่คอกก็จะใช้กรอกแค่สองครั้งนะคะ ก็คือห่างกันสามวันกรอกแค่สองครั้งนะคะ แต่ถ้าวัวตัวไหนที่ผอมโซหรือว่ามีอาการป่วยนะคะ เราก็จะกรอกทุกวันเจ็ดวันติดต่อกันนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ อุปกรณ์ในการ กรอกยาวัวนะคะ ทีนี้ เราจะกรอกเพื่ออะไรนะคะ กรอกเพื่ออะไรแล้วก็ วัวตัวไหนควรที่จะกรอกบ้างนะคะ อ่าวัวตัวไหนควรที่จะกรอกบ้าง ทีนี้ก็ต้องย้อนกลับมาดูเจ้าของนะคะ เจ้าของ คนเลี้ยงวัวเนี่ยต้องสังเกตอาการแล้วก็ลักษณะของวัวให้ดีนะคะ วัวตัวไหนควรที่จะเริ่มบำรุง วัวตัวไหนที่ควรที่จะเริ่มรักษาเป็นเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้ ยืดยาวเนี่ยมันมีผลต่อการ เจริญพันธุ์ของวัว โดยเฉพาะวัวตัวเมียนะคะ เรื่องของการเป็นสัตว์ เรื่องของอ่าสุขภาพของมดลูกต่างๆนะคะ ก็จะทำให้อ่าถึงถึงอาจจะไม่ได้ ถึงท่านบอกว่าอ่าไม่ได้ก่อก็ไม่เห็นเป็นไรอ่ามันจะมีผลกระทบ หรือมันจะมีผล อ่าในเรื่องของ การให้ลูกนะคะ การตกลูกมานะคะ บางทีท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยแม่พันธุ์สวย แต่ทำไมลูก ออกมาขี้เหร่จัง ลูกออกมาไม่เหมือนแม่พันธุ์เลยนะคะอ่าไม่เหมือนแม่พันธุ์ไม่เหมือนพ่อพันธุ์ ทั้งทั้งที่แม่พันธุ์ก็เกือบจะเลือดร้อยอ่าพ่อพันธุ์ก็เลือดร้อยเลยนะคะ ผสมเทียมด้วยตัวสวยๆทั้งนั้นเลย แต่ทำไม ลูกที่ออกมาถึง ไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่มันไม่ได้เศษเสี้ยวของพ่อกับแม่เลยนะคะ มันก็เป็นปัจจัยเหล่านี้แหละค่ะว่าเราดูแล วัว ดีแค่ไหนนะคะ บางทีสุขภาพภายนอก มันก็ไม่ได้เป็นส่วน ที่ทำให้วัว สวยงามทั้งหมดนะคะ มันต้องเริ่มจากสุขภาพภายในของวัวด้วยนะคะ อย่างเรื่องของสุขภาวะเรื่องของคอกที่หลับที่นอนเรื่องของน้ำต่างๆนะคะ อย่างที่ทางช่องได้นำเสนอตลอดเลยว่าเรื่องของปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคอกหลายๆคนมองข้ามในการเลี้ยงวัวนะคะ ซึ่งบางทีมันไม่จำเป็นต้อง อ่าลงทุนอะไรมากมายเลยนะคะ แค่เราเริ่มด้วย การ บริหารจัดการเรื่องของการ ดูแลวัว ง่ายๆด้วยตัวเรานะคะ ก็จะมีหนึ่งตัวที่กรอกนะคะ ตัวสีขาวเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะ กรอกบำรุงตัวนี้สักหน่อยนะคะเขาก็ไม่ได้ผอมนะคะแต่ว่าก็อยากบำรุงเขานิดนึงให้เขาได้เป็นสัตว์แล้วก็มีความสมบูรณ์ พร้อมที่จะเป็น แม่พันธุ์พร้อมที่จะตั้งครรภ์ตั้งท้องนะคะแล้วก็จะได้ส่งผลให้ลูกเขาออกมาสวยออกมาสมบูรณ์นะคะบางทีเรื่องของโครงสร้างของวัวเนี่ย ไม่จำเป็นว่าวัวตัวนั้นจะต้องเลือดร้อย หรือจะต้อง อ่าเป็นแม่พันธุ์ที่ นำเข้าอะไรทั้งสิ้นนะคะบางทีลูกลูกที่เกิดจากแม่พันธุ์ ไทยบ้านหรือไทยพื้นเมืองเราเนี่ยก็สามารถให้ลูกสวยได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แม่พันธุ์เราต้องสมบูรณ์ทั้งภายในและภายนอกนะคะทำยังไงเราถึงจะรู้ก็นั่นแหละค่ะที่ทางช่องบอกเสมอว่าคนเลี้ยงเท่านั้นที่จะรู้นะคะคนเลี้ยงเท่านั้นที่จะรู้แล้วก็คนเลี้ยงเท่านั้นที่ จะทราบว่าวัวของท่านแต่ละตัวมีลักษณะมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ก็ เนี่ยค่ะอย่างเจ้าตัวนี้นะคะเป็นฮินดูบราซิลของพี่สาวนะคะที่เขาฝากเลี้ยงเดิมทีที่เอามาเนี่ยทั้งขาทกนะคะทั้งขาทกทั้ง อ่าผอมเหลือแต่กระดูกนะคะท่านผู้ชมที่ที่เคยเลี้ยงฮินดูบราซิลหรือว่าเคยเห็นฮินดูบราซิลก็จะทราบดีว่าเป็นวัวโครงใหญ่นะคะถ้าเลี้ยงไม่ดีหรือว่ากินไม่เพียงพอนะคะกินไม่เพียงพอเขาจะผอม แห้งแล้วก็แบบ หนังติดกระดูกจริงๆอะค่ะ ก็ พอเรามาเลี้ยงที่นี่แล้วก็มาปรับพฤติกรรมในการกินของเขานะคะแล้วก็ปรับ เขาเรียกว่าปรับบริบทในการเลี้ยงนะคะเขาก็ โอเคขึ้นมาแล้วก็จากวัวที่เป็นวัวขาทกนะคะก็คือแต่ก่อนเนี้ย เขาเดิน คือเดินไม่ได้เลยก็คือต้องเดินสามขาเดินกระเพก เดินกระโดดเอาอะค่ะเนี่ยค่ะขาขาหลังตรงเนี้ยนะคะเนี่ยค่ะขาหลังขาหลังขวานะคะก็คือไปไม่ได้เลยต้องลากขาแล้วก็กระโดดเขย่งไปเลยนะคะ ทีนี้ตอนแรกก็กะว่าจะทำการผ่าตัดนะคะจะให้คุณหมอผ่าตัดคุณหมอก็บอกว่าประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน น้องออมน้องออมไปปิดน้ำให้วัวหน่อยลูก อ่ะก็ ทีนี้เราเราก็เลย ตอนตอนนั้นก็คือคิดว่าจะผ่าตัดแล้วแต่ทีนี้คุณหมอบอกว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย แต่ว่าก็รับประกันว่าหายแน่นอนนะคะทีนี้ก็ มันค่อนข้างสูงพี่สาวก็บอกว่ายังไม่มีตังค์ที่จะผ่านะคะยังไม่มีตังค์ที่จะผ่าก็เลย หาวิธีการอื่น นะคะ มีวิธีการหาวิธีการอื่นที่ ที่เขาเรียกว่าดูแล ให้ไม่มีต้นทุนเยอะนะคะนี่ก็ศึกษาในใน YouTube เนี่ยแหละค่ะศึกษาใน YouTube ในช่องทางต่างๆว่าวัวขาทกเนี่ยถ้าไม่ผ่าตัดเนี่ย ต้องรักษายังไงแต่ก่อนนี้คือเดินไม่ได้แบบนี้เลยนะคะก็คือลากขาขวาหลังเลยนะคะ นี่ก็ ไปเจอช่องนึงนะคะเขาบอกว่าให้คือวัวที่ที่ขาทกเนี่ยส่วนมากก็คือคุณหมอก็จะบอกว่าขาดแคลเซียมนะคะเป็นเวลานานก็ เนื่องจากวัวตัวเนี้ยเขาอยู่ในคอกที่ขังตลอดเลยไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะคะแล้วก็ คอกก็คือจะมีขี้เยอะแล้วก็จมอยู่กับตัวขี้ของเขาอะนะคะแล้วทีนี้ก็เนื่องอาจจะเป็นเนื่องเนื่องจากที่เขาไม่ได้เดินออกกำลังกายแล้วก็ขาดแคลเซียมนะคะ ก็ทำให้เขาขาทกทีนี้เราก็เลยไปศึกษาข้อมูลมานะคะศึกษาข้อมูล จน นำมาประติดประต่ออ่าลองผิดลองถูกนะคะก็ให้กินเกลือแร่ให้กิน อ่าแร่ธาตุก้อนนะคะที่มีแคลเซียมสูงๆนะคะก็ก้อนละประมาณ อ่า ห้าสิบหกสิบบาทนะคะแล้วก็กรอกยาวิตามินต่างๆนะคะให้กินแล้วก็กรอกยาพารามนี่แหละค่ะ ก็รักษาดูแลเขามาอยู่ประมาณสักประมาณ สี่ห้า เดือนนะคะอาการขาทกของเขาก็ดีขึ้นนะคะจากที่ ก้าวขา ไม่ได้เลยเป็นแต่ก่อนเป็นลากขานะคะทีเนี้ยตอนนี้ก็มาเริ่มก้าวขาได้ปกติ แต่ก็ช่วงนั้นก็จะมีแบบกระตุกกระตุกบ้างนะคะทีนี้เราก็ให้กินแร่ธาตุก้อนมาเรื่อยๆนะคะ เอาแขวนไว้ตามคอกตามพื้นที่ให้เขาได้ได้เลียกินนะคะได้เลียกินแล้วก็ประกอบกับเราดูแลบำรุงนะคะทั้งฉีดยาบำรุงนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะก็นานๆจะมีทกแบบนี้บ้างนะคะบางนานๆนะคะแต่ถ้าโดยส่วนมากก็คือเดินปกติเหมือนวัวปกติเลยนะคะ แต่ถ้าจะให้หายขาดก็คือเหมือนกับที่คุณหมอว่าต้องผ่าตัดนะคะแต่ถามว่ามีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหมมีโอกาสกลับมาเป็นถ้า เราปล่อยให้วัวเราขาดแคลเซียมวัวทุกตัวมีโอกาสเป็นขาทกนะคะคุณหมอแจ้งว่ามีโอกาสเป็นขาทกถ้าเขาขาดแคลเซียมเยอะๆนะคะ ขาดแคลเซียมขาดแร่ธาตุเยอะๆเนาะ เนี่ยค่ะก็รักษาการมาตั้งประมาณ สี่ห้า เดือนก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็จะมีบ้างเวลาเขานอนทับขานานๆก็อ่าอาจจะขาเกร็ง ได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะก็ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นพื้นฐานของการดูแลวัวที่จะทำให้วัวแค่วัวบ้านๆเนี่ยค่ะวัวบ้านๆวัวลูกผสมอะไรก็ตามเนี่ยให้ให้ดู เป็นวัวที่มีคุณภาพต่อให้คุณภาพในเรื่องของโครงสร้างยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่คุณภาพในเรื่องของความสมบูรณ์ทั้งจากภายในและภายนอกเราก็สามารถสร้างเองได้นะคะเราสร้างเองได้เนาะไม่จำเป็นต้องไป ทัดเทียมกับฟาร์มนะคะเพราะฟาร์มเขามี เขามีเขาเรียกว่ามีทรัพยากรทั้งเงินทุนทั้งทรัพยากร วัสดุอุปกรณ์คนทุกอย่างเขาพร้อมนะคะ แต่เราไม่มีพร้อมอย่างนั้นแต่สิ่งที่เราจะสามารถทำได้ก็คือเรื่องของการ เอาใจใส่นะคะเรื่องของการเอาใจใส่แล้วก็ ลองศึกษานะคะลองศึกษาเรื่องของการดูแลวัวการเลี้ยงวัวอย่างจริงจังนะคะมันไม่มีต้นทุนนะคะท่านผู้ชมมันไม่มีต้นทุนในเรื่องของการศึกษาพวกนี้นะคะแต่ สิ่งที่เราได้กลับมามันจะส่งผลให้กับวัวเรานะคะเนี่ยค่ะทุกตัวก็คือเป็นลูกผสมมาจากแม่ไทยพื้นบ้านทั้งหมดเลยยกเว้นตัวนี้นะคะยกเว้นตัวนี้บางตัวท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นว่ามันเป็นวัวหูยาวนะคะเป็นตัวหูยาวบ้างอันนี้ก็มันเป็นลูกกระทบมานะคะเป็นลูกกระทบเป็นวัวลูกผสมมาเราก็ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่า ลักษณะทางพันธุกรรมระหว่างแม่กับพ่อเขา ยังไงเนาะก็ มา มาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะเรื่องของการกรอกยาวัวทำได้ง่ายๆนะคะ อย่าฝึกให้วัวถ้าอยากประหยัดต้นทุนอย่าฝึกให้วัวกินรำกินหัวอาหาร นะคะฝึกให้เขากินฟางดีกว่าเพราะอย่างน้อยทุกคอกก็ต้องมีฟางอยู่แล้วนะคะถ้า ฝึก แล้ววัวยังไม่กินอยู่เราก็ต้องหาตัวช่วยหาวิธีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำยังไงนะคะทำยังไงเราถึงจะจัดการแล้วก็ดูแลเพื่อง่ายต่อการจัดการด้วยแล้วก็วัวเราก็สุขภาพดีด้วยนะคะอย่างที่คอกกินไม่เหลือสักเส้นนะคะกินไม่เหลือสักเส้นก็ ฝึกทั้งนั้นเลยนะคะไม่ใช่ว่า ไม่ฝึกแล้วอยู่ดีมาวัวกินฟางเรียบทั้งทุกตัวเลยไม่ใช่นะคะเราก็ฝึกมา ทั้งหมดเลยนะคะก็นำมาฝากทุกท่านนะคะ ในส่วนของ ยานะคะที่ใช้กรอกก็มีหลากหลายชนิดนะคะแต่ที่คอกก็ใช้ยาตาพรามนะคะยาควายตาพรามนะคะสัดส่วนปริมาณอัตราก็อยู่ในสลากยาเลยนะคะท่านไหนที่จะหาซื้อก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะออยู่ที่ซองละประมาณยี่สิบแปดถึงสามสิบห้าบาทนะคะแล้วแต่สถานที่นะคะวันนี้ก็นำมาฝากทุกท่านนะคะอยากให้วัวสุขภาพดีอยากให้วัวอ้วน ก็ต้องดูแลใส่ใจนะคะแม้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องให้ความสำคัญวันนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมในส่วนของการ ดูแลวัวเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ